ครับวันนี้แอดมินเกษตรเมืองช้างนับมาที่วัดสีโควนารามนะครับ วันนี้มาหาหลวงพ่อสีโคนะครับ ผม วันนี้มารับของขวัญนะครับ เพื่อที่จะไปมอบให้กับน้องๆในวันเด็กนะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลอู่โลกครับ ที่จัดขึ้นวันที่ 14 นะครับ วันนี้ก็ได้รับของขวัญจากหลวงพ่อนะครับ มี ทั้งหมด 120 ชุดนะครับ
120 ชุด
แล้วก็นี่ฮะ มี
เป็นของขวัญพิเศษที่นายเอาไปลุ้นรางวัล
ครับ เอาไปเรื่องรางวัลเดี๋ยวจะให้น้องๆจับเอานะครับ
เดี๋ยวจะเพิ่มอีกหนึ่งรางวัลเอาเป็นรางวัลสมนาคุณพิเศษเอา500 บาทหนึ่งรางวัลด้วย
ครับผม ครับสาธุครับผม
รวมเป็นสองเนาะ
ครับ แล้วก็
รวมเป็นสองรางวัลใหญ่
มีของนี่ฮะหลายอย่างเลยครับจะเอาไปมอบให้น้องๆนะครับ มีมากมายเลยนะครับ
มีมากมายเป็นกระเป๋า สตางค์ ออมสินออมเงินออมบุญ
ครับผม
ก็โมทนาอุทิศโต๊ะจีนนะบริจาคมา
อุทิศโต๊ะจีนนะครับ
กระเป๋า
ผม
อุทิศโต๊ะจีนโมทนา
ครับผม นี่ฮะก็พบกันวันที่ 14 นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดู นะครับ โอเคครับก็สาธุครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวก็อนุโมทนายินดี
ครับผมให้หลวงพ่อมอบให้หน่อย
โอเค น่าเสียดายเนาะ14เจอวันจับฉลากเลยโอ้ยทางนู้นเสร็จแล้วก็มาจับฉลากก็ได้ ก็อนุโมทนาเจริญพรดี